แน่นอนนี่คือสคริปต์สำหรับวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คำเกี่ยวกับ สองพันยี่สิบห้า Honda Goldwing Trike รวมถึงราคาด้วยโดยเริ่มต้นด้วยการแนะนำช่อง Bike Club และไม่มีหัวข้อหรือข้อความตัวหนา ยินดีต้อนรับสู่ Bike Club ช่องที่พาคุณไปรู้จักกับรถจักรยานยนต์ทุกรูปแบบ ทั้งคลาสสิกสปอร์ตทัวริงและรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ดังทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับสุดยอดรถทัวริงสามล้อที่หลายคนรอคอยอย่าง สองพันยี่สิบห้า Honda Goldwing Trike รถที่ไม่ได้เป็นแค่พาหนะแต่คือความหรูหราความสะดวกสบายและความมั่นคงระดับสูงสุดสำหรับการเดินทางไกล Honda Goldwing เป็นชื่อที่ผู้ที่หลงใหลในการเดินทางรู้จักกันดี และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Honda ได้ยกระดับความพิเศษด้วยเวอร์ชันไทรค์ที่มาพร้อมล้อหลังคู่เพิ่มความมั่นคงและปลอดภัยยิ่งขึ้น โดยเฉพาะผู้ขับขี่ที่ต้องการความสะดวกในการควบคุม และลดความเหนื่อยล้าเมื่อขับขี่ทางไกลหรือในเมืองที่การจราจรหนาแน่น ดีไซน์ภายนอกของ สองพันยี่สิบห้า Honda Goldwing Trike ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ Goldwing เอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบด้วยรูปลักษณ์ที่ดูภูมิฐานพร้อมไฟหน้าเลดรูปแบบใหม่ที่ส่องสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน เส้นสายของตัวรถออกแบบมาให้ลู่ลม และผสมผสานความทันสมัยกับความสง่างามได้อย่างลงตัว ตัวถังที่ใหญ่แต่มีความสมดุลมาพร้อมกระเป๋าสัมภาระด้านข้างและด้านหลังที่สามารถใส่ของได้อย่างจุใจ เหมาะสำหรับการเดินทางไกลโดยไม่ต้องกังวลเรื่องพื้นที่เก็บของ เครื่องยนต์ของ Honda Goldwing Trike รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นเครื่องยนต์ หก สูบนอน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ซีซี ที่ให้พละกำลังเต็มเปี่ยมพร้อมระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ และเกียร์ ดี ซี ที เจ็ด สปีดที่ลื่นไหลไร้สะดุดทำให้การขับขี่นุ่มนวลและเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลากหลายตามสภาพถนนและสไตล์ของผู้ขับขี่ เช่นโหมดทัวร์โหมดสปอร์ตโหมด Rain และโหมด Econ ที่เน้นการประหยัดน้ำมัน ระบบกันสะเทือนและเฟรมของรุ่นไทรค์ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดเพื่อรองรับน้ำหนักของล้อหลังคู่และให้ความมั่นคงสูงสุด ตัวล้อหลังแบบคู่มาพร้อมระบบกันสะเทือนอิสระ และยางขนาดใหญ่ที่ยึดเกาะถนนได้ดีเยี่ยม ทำให้การเข้าโค้งและขับขี่ในสภาพถนนต่างๆเป็นไปอย่างมั่นใจแม้ในเส้นทางที่ลาดชันหรือเปียกลื่น ด้านเทคโนโลยี Honda Goldwing Trike สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาดใหญ่ที่แสดงข้อมูลต่างๆ อย่างครบถ้วนทั้งระบบนำทาง จี พี เอส การเชื่อมต่อบลูทูธระบบ Apple CarPlay และ Android Auto เพื่อให้คุณสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างสะดวก อีกทั้งยังมีระบบเครื่องเสียงพรีเมียมที่ให้เสียงคมชัดรอบทิศทาง เหมาะกับการเปิดเพลงโปรดระหว่างเดินทางไกล ความสะดวกสบายยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เบาะนั่งของผู้ขับขี่และผู้โดยสารถูกออกแบบให้รองรับสรีระอย่างดีพร้อมระบบปรับอุณหภูมิสำหรับเบาะเพื่อความอบอุ่นในวันที่อากาศเย็น หรือช่วยระบายความร้อนในวันที่อากาศร้อนจัด นอกจากนี้ยังมีพนักพิงหลังและที่พักแขนสำหรับผู้โดยสาร เพื่อให้ทุกการเดินทางรู้สึกเหมือนนั่งในห้องโดยสารระดับหรู อีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือระบบความปลอดภัยที่จัดเต็ม ทั้งระบบเบรก เอ บี เอส รอบคันระบบควบคุมการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันและกล้องมองหลังที่ช่วยให้ถอยหลังได้ง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น ฟังก์ชัน Hill Start Assist ช่วยป้องกันรถไหลถอยในขณะเริ่มขับบนทางลาด และยังมีระบบช่วยถอยหลัง Reverse ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Goldwing ทำให้การขยับตัวในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่าย แม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่ สำหรับราคาของ Honda Goldwing Trike ปี สองพันยี่สิบห้า นั้นขึ้นอยู่กับออปชันและอุปกรณ์เสริมที่เลือก แต่ราคาเริ่มต้นในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาท ซึ่งถือว่าเหมาะสมมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณจะได้รับ ทั้งในแง่ของสมรรถนะความปลอดภัยเทคโนโลยีและความสะดวกสบายที่มีมาให้อย่างครบครัน Honda ยังมีบริการหลังการขายและศูนย์บริการมาตรฐานทั่วประเทศ ทำให้ผู้ที่ซื้อ Goldwing Trike สามารถมั่นใจได้ว่าจะได้รับการดูแลอย่างดีตลอดอายุการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการบำรุงรักษาตามระยะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว หรือแม้แต่การอัปเกรดฟีเจอร์ใหม่ๆในอนาคต สิ่งที่น่าสนใจคือ Honda Goldwing Trike ยังได้รับความนิยมในกลุ่มนักเดินทางระยะไกลทั่วโลก และมีชุมชนผู้ใช้ที่แข็งแกร่งทั้งในไทยและต่างประเทศทำให้คุณสามารถแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แชร์เส้นทางหรือจัดทริปร่วมกันกับผู้ที่หลงใหลในสิ่งเดียวกันได้อย่างง่ายดาย โดยสรุปแล้ว สองพันยี่สิบห้า Honda Goldwing Trike คือรถจักรยานยนต์ทัวริ่งระดับพรีเมียมที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการการเดินทางที่หรูหรา มั่นคงและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย มันไม่ใช่แค่รถแต่คือประสบการณ์การเดินทางที่ยกระดับขึ้นไปอีกขั้น ไม่ว่าคุณจะขับคนเดียวหรือเดินทางเป็นคู่ Honda Goldwing Trike ก็พร้อมจะพาคุณไปทุกที่อย่างปลอดภัยและสะดวกสบายที่สุด หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Bike Club เพื่อไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ รีวิวเต็มรูปแบบและการทดลองขับจากทีมงานของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณที่รับชมครับ